ค่ะ มาดูนะคะ เขามาแจกอะไรกันไม่รู้นะคะ ตอนนี้ค่ะ
นะคะ ได้ 35 ถุงนะคะ
ค่ะ
กระสอบนี้นะคะ ถุงคือป้าออนตักใส่ถ้วยเต็มๆ เนี่ยนะคะ ไม่ได้ชั่งนะ ค่ะ เท่าๆ กันอยู่นะ
ของโจ้ได้สองถ้วย โจ้เป็นคนทำงานด้วย
นะคะ ค่ะ
อ้าว หยิบเอาเลยเด้อ
อ้าว แล้วก็หยิบเอา โอ้
หยิบเอาเลยค่ะ
หยิบเลยค่ะ พอที่พูดได้บ่
โอ้ ได้เลยค่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลย คนละถุงละถุง
สามน้องคนนี้
จ้า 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 เอาเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็แจกถั่วนะคะ แจกถั่วนะคะ
เอาเลย เอาไปต้มเด้อ ไปต้มเด้อ
ค่ะ
เพราะว่ามันยังไม่
ผมไม่ต้มนะ ผมจะกินดิบ
จ้า
หนึ่งถุงนะครับ
หนึ่งถุง แม่เอาให้ย่าหนิงหนึ่งถุงเด้อ
เดี๋ยวจะไป
แม่หนิง
เดี๋ยวไปให้แม่ผู้ใหญ่อยู่เนี่ย
แม่ดา
ขายดีมากเลย
แม่ดาก็เอาให้เผื่อค่อยอยู่
แล้วก็อะไรเนี่ย
ตายเนาะ ได้กันทุกคนเด้อ แบ่งกันไปต้ม
ย่าหนิงเด้อค่ะเด้อ แล้วก็แม่ดา แล้วก็ จ้า จ้า แม่บุญถิน
จ้า จ้า ครบกันไหม
ป้าคำใส น้องวิว
ให้เลยใช่ไหม
ได้แล้วเด้อ ครบแล้วเด้อ ย่าหนิง แล้วก็สี่คนนะคะ
หน้าต่ายแล้วก็ย่าชี
จ้า จ้า
ค่ะ
เอาเลยค่ะ
พอดีคนละถุง
เอาเลย พอกันไหม พอกันไหม
ตาชาญล่ะ น้าต่าย ตาชาญ
คนละถุงไปเลย
ร้อน ร้อน
ตาชาญ น้าต่าย ชาญ น้าต่าย น้าต่ายมีแล้ว น้าต่าย ย่าชี แล้วก็ตาชาญเนาะ
เอาไปต้มเอาเด้อ
ยังไม่ต้มนะคะ ไปต้มเอาเองนะ
ไปต้มเอาเองค่ะ
ต้มเอาเองนะครับ
ของป้าออนนะคะ ยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่ได้ส่ง
มาค่ะ ใครจะเอาถั่ว
ค่ะ ใครจะเอาถั่วก็มาเอาได้เลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เอาไปต้มเอา
เอาไปต้ม เอาไป
เอาไปให้แม่ด้วย
ค่ะ
แม่ไม่รู้อยู่ไหนอะ แม่รอ ได้ยินว่าตำส้มตำอยู่นะ
แม่ต้อมมาเอาเด้อ มาเอาถั่วไปต้ม คนละถุง คนละถุง ค่ะ วันนี้มีถั่วนะคะ วันนี้มีถั่วค่ะ
เด้อ เอาไปต้มค่ะ
เอาไปต้มค่ะ คนละถุงละถุงนะคะ
ค่ะ
แม่ต้อมเอาเลย ค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ
เดี๋ยวเอาไปให้แม่ต๋อม
จ้า
ค่ะ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ หนูด้วยเอาไปเลย ไปต้ม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่มีถั่วมาให้ไปต้มนะคะ ค่ะ
ไปต้มเอง
ค่ะ คงจะอร่อยมากเลยนะคะ ถั่วต้มค่ะ ตอนนี้ก็มี FC นะคะ ค่ะ เอาถั่วมาแจกนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่ อ๋อ ไม่รู้มาจากไหนนะคะ หาเห็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ มีถั่วนะคะ มีถั่วมาแจกนะคะ ให้ YouTube นะคะ คนละถุง คนละถุงนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ